คนต่อไปครับธรรมดาเราจะได้เห็นเขามากับเพลงช้าๆซึ้งๆแต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เขาคนนี้มากับเพลงร็อกแบบมีจังหวะผมกำลังพูดถึงผู้แข่งขันหมายเลขสามกันกำลังจะมาในเพลงโปรดส่งใครมารักฉันที
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ เปิดเพลงรักฟัง อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรอัพโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง เอาพร้อมกัน ส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง กับเขาสักครั้ง ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
หมายเลขสามกันนะครับกับเพลงโปรดส่งใครมารักนั่นเองนะครับโอ้โห
ขอบคุณครับ
เป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นกันแบบมันเต็มที่นะฮะ ถามกันนิดหนึ่งถ้าเป็นไปได้ อยากให้ฟ้าส่งใครมารักกันจ้ะ
ก็ อยากให้ทุกคนส่งมารักกันครับ
เออ และพี่ม้าล่ะอยากพี่ม้ารักไหม
ก็ อยากให้พี่มารักครับ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าครับ
เออ เออ พี่ม้าครับ เป็นยังไงบ้างน้องกันวันนี้
วันนี้ไม่รัก วันนี้กันทำให้พี่เสียใจ วันนี้กันทำให้พี่มีความรู้สึกว่าผิดหวังมากๆกับการ ร้องเพลงในในวันนี้ กันตกม้าตายมาก ทำไมเหรอ มันมันมีความกดดันอยู่ข้างในรู้เลย แล้วมันก็มีความรู้สึกว่า มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่ได้ทำให้คนฟังสนุกได้ มันเหมือนกับมีความไม่มั่นใจ อยู่ในการแสดงครั้งนี้ อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดิฉันมองเห็น เอ่อ เอาล่ะชาวบ้านอย่างดิฉันฟังเนี่ย ร้องเนี่ยมีเพี้ยนด้วยแล้วก็เยอะเชียว แปลกๆไม่รู้บอกไม่ถูกฉันสะดุดทุกครั้งแล้วก็หันไปมองคุณเพชรตลอดว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้น นึกออกไหมฮะซึ่ง เอ่อมันมีความรู้สึกว่า วันนี้กันเป็นอะไรกันคงต้องถามตัวเองแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าพี่รู้ว่ามันคงจะไม่มีความสุขแน่ๆเลยมันอาจจะไม่ใช่ทางของคุณ คนอื่นอาจจะบอกว่ามันคงสนุกดีแต่ว่าดนตรีมันเล้าใจไงแต่ตัวกันเองเนี่ยมันพยายามเกินไปเอ่อพยายามทำท่าทางต่างๆนานาดังนั้นเนี่ย ภาวนาอย่างเดียวคือยังชอบกันอยู่ภาวนาว่าให้ผ่านอาทิตย์นี้ไปให้ได้ อาทิตย์หน้าคุณคงรอดแต่อาทิตย์นี้คุณแย่มากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ม้าครับ พี่เพชรครับ
โถพ่อพ่อล็อกหน้าหวาน เอ่อคำว่าตัวพ่อเนี่ยก็ยกยอดไปอาทิตย์หน้าแล้วกัน วันนี้ยังไม่ให้นะเพราะว่าเออนี่ขยายขยายความพี่มานิดนึงคือ โดยเฉพาะท่อนฮุกเนี่ยนะครับซึ่งเป็นท่อนที่สำคัญที่สุดเนี่ยตรงนี้การ การส่งไม่ได้นะครับแล้วก็ พวกลากโน้ตยาวนี่คือ มันมันมันเพี้ยนต่ำหมด ทีนี้มันเราก็พี่เชื่อว่ากันเนี่ยน่าจะ น่าจะจับได้ว่าตัวเองเนี่ยเพี้ยนเพราะงั้นมันเป็นเทคนิคง่ายๆเวลาพอรู้ว่าคุณตัวเองเพี้ยนโน้ตยาวๆปุ๊บเนี่ยคุณรีบถอยไมค์ออกมาเลย นะครับเพื่อจะได้ทารุณ คนฟังให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ นะฮะเพราะว่าวันนี้พี่ใส่หูฟังเนี่ยฟังตลอดทุกคนเนี่ยนะครับแล้ววันนี้พี่ค่อนข้างทรมานคือพี่คาดหวังกับกันไว้ว่าโอเคถึงเพลงร็อกเนี่ยจะไม่ใช่ไม่ใช่สิ่งที่กันถนัดเนี่ยแต่ว่าพี่คิดว่าความสามารถแบบกันนะครับที่ได้ทำให้พวกพี่ๆเห็นเนี่ยเอ่อน่าจะเอาอยู่แต่วันนี้เอ่อเอาไม่อยู่นะครับก็ เอานะ นะก็ยังเป็นกำลังใจให้เสมอนะเพราะร็อกหน้าหวาน
พี่โจครับ
เออ วันนี้เป็นครั้งแรกที่ พี่มีความคิดเรื่องของการใช้เสียงของกันเนี่ยไม่ ไม่ดีเหมือนกับที่พี่ม้ากับพี่เพชรพูดทุกประการ เพราะว่ามันแฟลตจริงๆ แต่ไม่เห็นด้วยว่ามันจะแย่ขนาดนั้น พี่ไม่เห็นด้วย มัน มันอาจจะมีเพี้ยนมันอาจจะไม่ใช่ แต่พร้อมกันนั้นเนี่ย เราก็มีความเป็น soft rock ของเราได้เหมือนกันทำไมต้องตะโกนต้องแหกปากจะต้องดัง คือพี่เข้าใจ การ การคาดหวังที่จะให้กันทุกอาทิตย์เป็นคนที่ต้องดีที่สุดเป็นตัวพ่อเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการแต่จำไว้ว่าสิ่งที่ดีที่สุดไม่ perfect เสมอในทุกอาทิตย์ มันต้องมีผิดพลาดไว้บ้างนะครับเพื่อที่จะตัวเองจะได้ไว้แก้ไข เพราะอันนี้คือสิ่งที่ดีเมื่อพี่เขาได้เตือน คุณจะต้องระวังตัวคุณแน่ๆเพราะจากนี้ไปคำว่าตัวพ่อจะไม่ใช่ของกัน ถ้ากันยังอยากจะเอาตรงนี้ไว้กันต้องเชื่อพี่ทุกคน แต่พี่ก็ยังขอให้ประชาชนเอาใจช่วยกันแล้วกันนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ อ่ะคุณเกลือ
ดูสิ พี่เกลือจะว่ายังไงบ้างพี่เกลือครับน้องกันนะฮะเป็นยังไงบ้างวันนี้
ผมเครียดกับกรรมการมากเลยครับ <laughs> โอ้ยพี่ครับพี่ว่าเขาเครียดมากเลยอ่ะไม่รู้ประกวดนักร้องหรือเกณฑ์ทหาร <laughs>
แน่จริงอย่าไปขอโทษดิ
ผมก็กลัวพี่เขาไม่แพ้กับน้องเขาหรอกนะฮะก็ไม่เป็นไรครับ ชนะมาตลอดล้มบ้างก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่แพ้ครั้งนี้เราจะรู้ได้ไงว่าชนะครั้งต่อไปมันมีความหมาย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่แก ต่อไปครับฟังร้อยเสียงในห้องส่งกันบ้างเป็นยังไงครับกันในวันนี้
ครับ วันนี้ผมคิดว่าพี่กันทำได้ดีที่สุดแล้วครับ แล้วก็พี่ชายพี่กันสำหรับผมนะครับพี่กันเป็นผู้ชายที่สมบูรณ์แบบครับ หล่อด้วยแล้วก็ร้องเพลงเพอด้วยครับ ยังไง ครับยังไงยังไงผมนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจพี่กันตลอดไปครับผมสู้ๆครับ
ขอบคุณครับ
เพิ่งจะเห็นนี่แหละครับผู้ชายเห็นผู้ชายสมบูรณ์แบบนะครับ เยี่ยมไปเลยแสดงว่าต้องสมบูรณ์แบบมากเลยนั่นคือความคิดเห็นจากร้อยเสียงในห้องส่งนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยครับถ้าชอบกันนะครับส่งคะแนนมาให้เขาได้ทาง เอส เอ็ม เอส พิมพ์เครื่องหมายดอกจันตามด้วยหมายเลขสามแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดเก้าเก้า หรือกดดอกจันสี่เก้าเก้าแปดตามด้วยหมายเลขสามจากนั้นกดโทรออกกันหมายเลขสามขอบคุณกันมากคร
ขอบคุณครับ
ับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับผ่านไปแล้ว สอง คนเนี่ยฮะยังเหลืออีก ห้า ผู้เข้าแข่งขันกับโจทย์เพลงร็อกในสัปดาห์นี้มันแน่นอนติดตามในช่วงหน้ากับ The Star ค้นฟ้าคว้าดาว